ผมจะดิ่งใส่บ้านฮุนเซนเลยนะครับ ดูกันว่าจะ แม่นยำไหม มาครับ คามิกาเซ่ ตุ้ม <laughs> เรียบร้อยครับ <laughs> ชนบ้านฮุนเซนแล้วเรียบร้อยนะครับแม่นยำมาก โอเคครับสำหรับวันนี้ channel กัปตันเดียก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม โอ้ ฝุ่นคลุ้งเลยนะครับเห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ F-16 พุ่งชนบ้านวุ้นเส้นนะครับ โอเคครับสำหรับกัปตันเดียวันนี้ก็ต้องขอจบภารกิจไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับท่านใดที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ channel กัปตันเดียด้วยครับ หรือว่าอยากจะสนับสนุนเป็นการ donate ก็สามารถสแกน QR Code ที่ตรงกลางจอตรงนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ channel กัปตันเดียก็ต้องขอ